สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาพาทุกคนเนี่ยมาหารูปภาพฟรีแล้วก็วิดีโอฟรีเนี่ยเอาไปใช้ในการทำวิดีโอหรือว่าเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ต่างๆเนี่ยแบบฟรีนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะครับก็คือผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาหารูปภาพในเว็บของ Pixabay นะครับก็เว็บนี้เนี่ยผมใช้อยู่ประจำแล้วก็ผมเอารูปภาพของเว็บไซต์ตัวนี้นะไปตัดคลิปวิดีโอหรือว่าเอาเป็นวิดีโอสั้นเนี่ยไปใช้ในงานวิดีโอต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในของเว็บไซต์กันเลยนะครับก็เราเนี่ยก็เข้ามาใน Google นะแล้วก็เขียนว่า Pixabay ได้เลยแล้วจากนั้นก็กด ต่อมาเนี่ยให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับทุกคนก็หน้าตาของเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็รูปภาพทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้งานฟรีได้เลยนะครับทุกคนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการรูปภาพหรือว่าจะเป็นวิดีโอภาพวิวภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้คือสามารถเอาไปใช้งานฟรีได้เลยนะครับทุกคนนะก็เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้หรือว่าเอาไปตัดต่อซอยอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับทุกคนนะมันสามารถที่เอาไปทำคลิปวิดีโอลง YouTube แล้วก็สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับทุกคนนะก็ต้องขอขอบคุณเว็บนี้มากๆเลยนะครับทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายเว็บไซต์มากนะทุกคนที่เขาให้ดาวน์โหลดรูปภาพมาเอาไปใช้ฟรีแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยอันนี้คือไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับทุกคนคือเอาไปใช้แบบได้แบบดีๆเลยนี่แหละก็สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะต้องการภาพวิวนะผมก็เขียนภาพวิว ก็กดค้นหาไป เนี่ยภาพวิวทั้งหมดเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้แบบฟรีๆได้เลยนะครับทุกคนคือภาพเนี่ยมันชัดมากๆนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองกดให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งภาพผมกดเข้าไปภาพตัวนี้นะสมมุติว่าผมเนี่ยต้องการที่จะ ดาวน์โหลดรูปภาพตัวนี้เอาไปใช้งานวิดีโอใน YouTube ของเราเนี่ยผมก็กดรูปภาพมาใช่ไหมจากนั้นผมก็กดที่โหลดฟรีตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับเขาเขียนว่าไอ้ตรง Pixabay ตรงลายเส้นเนี่ยเขาเขียนว่า สำหรับใช้งานเชิงพาณิชย์ ได้ฟรีแล้วก็ไม่มีลักษณะที่ต้องการก็คือเอาไปใช้ได้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับทุกคนดาวน์โหลดก็คือกดตรงนี้ดาวน์โหลดปุ๊บแล้วก็เลือกขนาดได้เลยนะครับทุกคนคือรูปภาพในนี้เนี่ยมันชัดมากๆครับทุกคนมันสามารถที่จะเอาไปเป็นแบบภาพหน้าปกภาพประกอบในวิดีโอของเราเนี่ยก็ได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง background นะทุกคนว่ามันมีอะไรให้เราบ้าง ในส่วนของ background เนี่ยมันก็มีแบบภาพให้เราเลือกแบบเยอะมากๆครับทุกคนก็เลื่อนดูได้เลยนะ สมมติว่าผมเนี่ยเลื่อนลงมาแล้วเนี่ยผมต้องการที่จะเอารูปภาพตัวเนี้ย ไปเป็น background วิดีโอของเราหรือว่าเป็น background อะไรต่างๆเนี่ยเราก็กดมาแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนตรงที่ผมชี้เมาส์อยู่นะครับก็เขียนคำว่าโหลดฟรีนั่นเอง กดปุ๊บดาวน์โหลดแล้วก็เลือกขนาดที่เราต้องการนะครับทุกคนจากนั้นผมต้องการขนาดตรงเนี้ยผมก็กดดาวน์โหลดปุ๊บ อันเนี้ยคือให้เราล็อกอินนะทุกคนคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดาวน์โหลดรูปภาพตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ล็อกอินเข้าไปไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Facebook ก็ได้ อันนี้ก็คือผมทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแบบฟรีกัน เดี๋ยวผมจะลองเขียนเป็นทะเลนะครับทุกคน จากนั้นก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น วิดีโอปุ๊บแล้วก็ค้นหา เนี่ยครับทุกคนคือวิดีโอตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปใช้ฟรีได้หมดเลยนะ เห็นไหมครับมีแต่วิดีโอสวยๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนก็ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็คือกดเข้าไปในเนี้ยปุ๊บ จากนั้นก็คือกด โหลดฟรีแล้วก็เลือกขนาดวิดีโอที่เราต้องการแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการขนาดสูงสุดเลยแล้วกดดาวน์โหลด ปุ๊บ อันนี้ก็คือมันดาวน์โหลดแล้วนะครับทุกคนผมไม่ดาวน์โหลดนะผมกดยกเลิกไป อันนี้ก็คือวิดีโอนะมันมีแบบเยอะมากๆครับทุกคนมันจะมีพวกแบบสัตว์เลี้ยงก็มีนะเดี๋ยวผมลองเขียนเป็นแมว แล้วก็เลือกเป็นวิดีโอ เนี่ยครับทุกคน มันมีแบบเยอะมากๆให้เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดเอาไปใช้กันแบบฟรีๆเลย ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย ดีกว่าเพื่อนๆเนี่ยไปโหลดเอามาจากหน้าเว็บของ Google หรือว่าเว็บอะไรที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราเอาไปใช้เนี่ย เราสามารถที่จะโดนฟ้องได้นะทุกคนนะ โดนเขาแจ้งจับก็ได้นะทุกคนนะ อันนี้คือเขาอนุญาตให้เราเอาไปใช้ฟรีในเชิงพาณิชย์ได้เลย ดูดิเพื่อนๆ มีแต่แบบภาพวิดีโอสวยๆอะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะ ดาวน์โหลดตัวนี้ผมก็กดเข้ามาดูก่อน อันนี้เราก็กดดูได้นะทุกคนนะ เห็นไหมมันก็กดดูได้ กดเล่นได้ กด stop ได้ คือเว็บที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยคือมันดีมากๆครับทุกคน คือผมเนี่ยใช้บ่อยมากๆ ในงานไม่ว่าจะเป็นตัดงานของลูกค้าหรือว่างานของผมเองเนี่ย ผมก็ใช้เว็บตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ หารูปภาพมาประกอบหรือว่าวิดีโอเป็นวิดีโอ background หรือว่าอะไรพื้นหลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูแบบภาพอื่นๆอีกนะทุกคน อันนี้ผมย้อนกลับไปแล้วก็เขียนเป็น ลองดูปลา แล้วก็เลือกวิดีโอ เห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันมีเยอะมากๆสำหรับรูปภาพฟรี แล้วก็วิดีโอฟรี เนี่ยถ้าใครอยากได้วิดีโอไหนก็คือกดดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยแบบฟรีๆไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับทุกคนนะ ถ้าเราอยากดูว่าวิดีโอนี้มันเป็นแบบไหนแล้วก็แค่กดเข้าไปนะครับทุกคนนะ เนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ เปิดเล่นดูนะตรงนี้ก็กดหยุดกดเล่น ดูว่า เราอยากได้วิดีโอนี้ไหมถ้าเราอยากได้เนี่ยโอเคเราอยากได้แล้วเรากดดาวน์โหลดปุ๊บเราก็เลือกขนาดที่เราต้องการเลยว่าเราจะเอาขนาดประมาณไหน ถ้าเราอยากได้ขนาดที่สูงสุดเลยเรากด เลือกสูงสุดแล้วก็ ดาวน์โหลด อันนี้มันก็จะให้เราดาวน์โหลดอันนี้ผมดาวน์โหลดผ่าน IDM นะทุกคนมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ไม่ดาวน์โหลดผ่าน IDM เนี่ยมันก็จะมา ขึ้นตรงแถบด้านล่างหรือว่าอะไรเนี่ยแหละ อันนี้ผมไม่ดาวน์โหลดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเป็น ติดตามใช่ไหม ปุ่มติดตามมันน่าจะมีนะทุกคน แล้วก็วิดีโอ ปึ๊บเนี่ยทุกคน ถ้าเราเนี่ยต้องการที่ อยากได้พวก end screen เนี่ยมันก็มีให้นะไอ้ที่มันเป็น ตอนจบคลิปวิดีโอเนี่ยแล้วก็มันจะขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้ฟรีเหมือนกัน เนี่ยมีปุ่มติดตามมี Subscribe มีอะไรแบบเยอะมากๆครับทุกคนเนี่ย สามารถที่จะดาวน์โหลดเอาไปใช้ได้ฟรีเลยแล้วก็ชัดด้วย เดี๋ยวเราลองกดดู อันนี้ก็คือ เห็นไหมครับทุกคนมันขึ้นมาแล้วก็ค้างอยู่นะเดี๋ยวเราดูอันอื่น เดี๋ยวรอดูอันเนี้ย อันนี้ก็คือแบบขึ้นมาแล้วก็มีคนกด ประมาณนี้นะทุกคนแบบนี้ก็คือดาวน์โหลดเอาไปใช้แบบฟรีๆกันได้เลยนะ โอเคนะครับทุกคนก็วันนี้ก็คือมาแนะนำเว็บไซต์ที่ใช้ในการ โหลดภาพโหลดวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็น background ภาพวิวหรือว่าภาพบุคคลหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยแบบฟรีๆแล้วก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับทุกคนนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ